สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันหกสิบหก นี้นะครับ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปสำหรับ horasat ไทยเป็นคลิป special ให้กับชาวธนูนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับชาวลัคนาธนูเนาะชาวลัคนาธนูมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวของคุณคือ ดาวพฤหัสบดีนะครับ เรามาดูกันว่าคุณคิดอะไรยังไงตอนนี้นะครับ กับความรักกันบ้างเนาะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือน พันธุนะครับ อยู่ในช่วงประมาณ วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ แต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายไปที่ราศีภพเรือนปุตตะในช่วงแรกอะนะครับหนึ่งถึงประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้า เนี่ยจะเป็นลักษณะของชาวธนูอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของสิ่งที่คุณกำลังมีเป้าหมายความรักความสัมพันธ์นะครับ กับในเรื่องของการแบบอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว อยากจะมีครอบครัว อยากจะมีอะไรที่มันเป็นความสุขความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ กับในเรื่องของการแบบมีความรักความสัมพันธ์ที่ต้องการความมั่นคงนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วอยากจะมีความสุขความสมหวัง อยากจะมีอะไรที่มันเป็นรูปร่างการก่อร่างสร้างตัวกับการวางอนาคตกับคู่ครองคนรัก อยากจะมีความสุข อยากจะมี plan นะครับ กับการแต่งงานการมี commitment อะไรใดๆ ทำให้ชาวธนูลัคนาธนูมีในเรื่องของความคิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่อนข้างแบบมี passion ตรงนี้มากๆเลยนะครับ ในช่วง สิบห้าถึงสิบเก้า เมษายน แต่หลังจากนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะนะครับ ไปเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ราชาโชคเนาะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ แต่มันจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดแน่นอน เพราะว่าอะไรครับ เพราะดาวแห่งประจำตัวของคุณเนี่ย เวลาโคจรเข้าไปสู่เรือนปุตตะจะไปร่วมกลุ่มกับดาวคู่ครองคนรักของคุณ ร่วมกลุ่มกับดาวสุภะดาวราหูก็เป็นสหัชชะด้วยนะครับ อาจจะแบบเหมือนมีความขัดแย้งนิดนึงอะในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆ ดูเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจ ดูเหมือนมีอารมณ์ มีความรู้สึกระหว่างเพื่อน ระหว่างครอบครัว ระหว่างญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการดำรงชีวิตต่างๆ มันดูไม่ค่อยได้ดั่งใจนิดนึงนะครับ ในช่วงแรก เพราะว่าอะไรเพราะมีดาวราหูเนี่ยเขาขัดไว้อยู่นะครับ มันเลยทำให้ชาวธนูอาจจะมีเป้าหมายความรักความสัมพันธ์ที่คิดไว้หวังไว้หรือคาดหวังเอาไว้ มันอาจจะดู drop ดูเหมือนกับว่าต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณจะมี อนาคตหรือว่ามีอะไรที่อยากจะได้ตอนนี้มันอาจจะยังดูไม่ success หรือยังไม่ประสบความสำเร็จดังนั้นให้ชาวธนูลัคนาธนูมองการไกลไประยะยาวสักนิดหนึ่งนะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับชาวลัคนาธนูได้ทำให้คุณมีความสุขความสมหวังได้แต่เราต้องมองการไกลนิดนึงนะเพราะถ้าเกิดคุณมองอะไรที่แบบตอนนี้นะครับหรือว่าในเดือนสองเดือนนี้ยังไงความรักของคุณก็ยังไม่ success อย่างที่คุณต้องการดังนั้นคุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งนะครับ ปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันจะดูเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจช่วงแรกนิดหนึ่งเนาะแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าถ้าเราพยายามปรับแล้วก็เรียนรู้พยายามเข้าใจนะครับกับบริบทของความรักความสัมพันธ์คุณต้องเอาดวงดาวที่ผมบอกเนี่ยนะครับที่ดาวกองกันอยู่สี่ดวงเนี่ยเอาไปปรับประยุกต์ใช้ด้วยว่าคุณจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้างเพราะดาวคู่ของคุณคือดาวพุธเลขสี่ได้โคจรกุมกับดาวราหูพุธอันตรพานวิวาทราหูนะครับอยู่ในเรือนปุตตะไม่ได้ดั่งใจทะเลาะกันนะครับหรือมีความคาดหวังกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ เหมือนคู่ของเราหรือตัวของเราก็ได้ดวงมันอาจจะสลับกันก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการแบบในณปัจจุบันหรือทันทีทำให้ความรักความสัมพันธ์เกิดการทะเลาะกันเพราะ อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่า เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชัดเจนต่อต่อเรานะครับอะไรประมาณนี้ก็ได้มันเลยทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆเริ่มมีอะไรที่ต้องแบบเคลียร์ต้องสะสางต้องมีการแบบ เช็คบิลกันอะประมาณนั้นนะนะครับเพราะบางทีแล้วอ่ะปัญหาของคู่ครองคนรักอาจจะดูไม่ชัดเจนนะครับทำให้เรามีความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจมีความรู้สึกแบบทำไมเขาไม่โอเคล่ะทำไมเขาไม่ให้คอมมิตเมนต์เราทำไมเขาไม่แบบจะมาขอเรามาแต่งงานเราทั้งที่ตามจริงเราก็ plan ทุกอย่างไว้หมดแล้วเพราะดาวพฤหัสบดีเคยอยู่ในตำแหน่งพันธุไงมันเป็นประทุมเกณฑ์อะมันเป็นดวงดึงดูดอะนะครับการก่อร่างสร้างตัวแต่พอเวลามาถึงณเวลาจริงแล้วอะดูเหมือนมันไม่เป็นรูปธรรมในสิ่งที่เราต้องการมันเลยทำให้เรารู้สึกเฟลอะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมเราทำไปแล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องต้องการอะมันมันไม่เป็นแบบที่เราแบบคิดเอาไว้แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเราไม่โอเคกับตรงนี้อะประมาณนี้ได้เลยนะครับดังนั้นชาวลัคนาธนูอาจจะต้องพยายาม ดูแลนะครับสอดส่องหรือว่าพยายามแบบเอาใจใส่กับคู่ครองคนรักโดยการที่เราอย่าเพิ่งไปกดดันอย่าเพิ่งไปเรียกร้องอย่าเพิ่งไปที่จะเหมือนกับว่าทำไมเธอไม่ชัดเจนล่ะไหนว่าเธอบอกว่าเธอจะมาขอไหนว่าเธอบอกเธอจะมารักฉันแต่ทำไมเธอแบบทำอะไรแบบสวนทางตรงกันข้ามมันจะทำให้เรามีความรู้สึกน้อยใจแล้วก็อาจจะดูวิตกกังวลแล้วก็รู้สึกเหมือนเขาไม่รักเราหรือเปล่าหรือเขามีคนอื่นหรือเปล่าในความสัมพันธ์ตรงนั้นมันเลยดู drop ไปกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแบบนี้เป็นต้นมันคือสิ่งที่ชาวลัคนาธนูอาจจะต้องพยายามทำใจ นิดหนึ่งกับในเรื่องของความสัมพันธ์คำว่าทำใจไม่ได้แปลว่าจะไปเลิกกันหรอกนะครับแต่อาจจะเลิกได้นะถ้าคุณจะทะเลาะกับเขา ถ้าคุณเลือกจะทะเลาะมันก็มีโอกาสจบนะครับมันก็มีโอกาสจบได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะดังนั้นก็อย่าเพิ่งทะเลาะกันมากจนเกินไปอย่าเพิ่งเคลียร์อะไรแบบ ต้องการความชัดเจนตอนนี้อ่ะคุณขอให้เขาเคลียร์ให้คุณได้นะแต่คุณต้องค่อยๆให้เขาแบบคิดให้พิเคราะห์พิจารณานะครับให้เวลากับเขาในการเคลียร์นิดหนึ่ง ถามว่า เออถ้าเขาบริสุทธิ์ใจเขาก็ต้องเคลียร์ให้เราได้เลยสิจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเนาะคือคุณอาจจะแบบคิดว่าถ้าเขารักคุณจริงเขาก็ต้องตอบเราได้สิ เขาทำไมต้องกระอักกระอ่วนใจทำไมเขาต้องรู้สึกแบบนั้นแบบนี้คืออย่างนี้ครับในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าเขาตอบปุ๊บเนี่ยคุณจะคาดหวังกับ กับสิ่งที่เขาให้คุณน่ะนะครับเช่นเขาบอกว่าเขายังรักคุณอยู่นะหรือเขายังแบบอยากมีอนาคตกับคุณเขายังอยากแต่งงานเขายังอยากมีลูกเขายังอยากมีบลาบลาบลากับคุณอยู่นะอยากสร้างเนื้อสร้างตัวกับคุณนะแต่นะครับพอพูดไปแล้วปุ๊บมันจบเรื่องนี้แต่เรื่องใหม่มานะครับคุณก็จะเอาเรื่องเนี้ยมาเป็นประเด็นต่อการพูดอีกครั้งหนึ่งว่าไปกดดันกับเขาบอกว่าไหนบอกว่าตอนนั้นบอกแบบนั้นแบบนี้นะครับมาสัญญาแบบนั้นแบบนี้แต่พอเขารู้สึกว่า เขาอาจจะแบบเหมือนนิ่งไปเงียบไปห่างหายไปจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ไม่รักไม่ชอบหรือไม่อะไรแต่คุณจะเอาประประเด็นตรงนี้มายกแล้วก็มา พูดกับเขาถกกับเขาแล้วก็เอามารื้อฟื้นแบบนั้นเป็นต้นนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เขากลัวเขาเลยไม่กล้าที่จะคอมมิตกับคุณเร็วเร็วนี้หรือไม่กล้าที่จะบอกหรือไม่กล้าที่จะตัดสินใจที่จะพูดอะไรกับคุณในเร็วๆนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นน่ะวิธีการคิดของชาวธนูกลับมุมมองปรับความคิดดูนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าไปสู่ในเรือนคู่ด้วยนะ รับกระแสสัมพันธ์จากดาวเกตสุริยาตด้วยนะครับทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยมีโทสะ นะครับหรือคู่อาจจะมีโทสะกับคุณนะมีอารมณ์มีความรู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกเหมือนไม่ได้ดั่งใจรู้สึกเหมือนทำอะไรก็ไม่ดีนะครับในสายตาของเขาหรือเขาไม่ดีในสายตาของคุณอะไรแบบนี้มันทำให้ปัญหายิ่งทวีคูณกับความรู้สึกที่มันแบบร้อนอกร้อนใจอะนะครับอยากจะได้คำตอบอยากจะมีคอมมิตเมนต์ใดๆทำให้ปัญหาเริ่มแบบดูยากละนะครับจากแต่ก่อนถ้าเราอะค่อยๆพูดกันตั้งแต่แรกอะมันไม่มีปัญหามันไม่มีอารมณ์มันไม่มีอะไรที่มาแทรกแซงแล้วอะนะครับมันก็อาจจะค่อยๆคลี่คลายไปแต่ถ้าเกิดคุณอะพยายามใช้อารมณ์อะทุกอย่างมันก็จะพังไปต่อหน้ากับคุณเลยนะครับต่อให้คุณอยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแค่ไหนมันก็คงจะยากแหละเพราะว่าอะไรครับเพราะเราใช้อารมณ์อะทุกอย่างมันจะพังแล้วก็จบไปในทิศทางที่ ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราต้องการเนาะและการที่คุณอยากจะให้เขาเคลียร์นะเขาจะไม่เคลียร์ให้คุณในช่วงแรกแน่นอนเพราะอะไรครับการที่คุณไปกดดันเขาเนี่ยเขาก็จะโปรเทคตัวเองเพราะเขากลัวนะครับกลัวว่าคุณจะแบบนั้นกลัวว่าคุณจะแบบเนี้ยแล้วแต่บุคคลนะแต่เขาจะมีความกลัวด้วยนะถามว่ากลัวทำไมถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ใช่แบบนั้นครับคำว่ากลัวในที่เนี้ยกลัวคุณจะคาดหวังไงที่พูดไปข้างต้นน่ะนะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็โปรเทคตัวเองนะเขาจะได้แบบไม่พูดความจริงเพราะถ้าพูดความจริงปุ๊บอะคุณเอาเขาตายแน่นอนเลยประมาณนั้นน่ะยังไงเขาก็จะไม่พูดนะครับในความจริงที่คุณต้องการความชัดเจนใดๆแบบนั้นเป็นต้นอะไรแบบนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เขาทำผิดเนาะแต่ถ้ากรณีที่คุณต้องการแบบคอมมิตเมนต์อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังอยากมี safe zone หรือเขายังมีความรู้สึกที่ยัง ยังไม่ได้อยากพูดออกมาจริงๆอะนะครับคือความรู้สึกของเขายังไม่ได้แบบอยากจะพูดหรืออยากจะบอกในสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณน่ะแต่คุณไปบังคับให้เขาพูดน่ะยังไงเขาก็พูดไม่ตรงใจพูดไม่ตรงความรู้สึกในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆหรอกแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นเนี่ยคือ ดวงดาวเนี่ยบอกว่ารออีกสักนิดนึงเนาะดาวพุธเนี่ยจะค่อยๆโคจรตกไปในเรือนอรินะครับ นะแล้วมันก็จะทำให้ปัญหาการทะเลาะกันเนี่ยเริ่มคลี่คลายดีขึ้นดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนกรกฎก็จะค่อยๆบรรเทากับในเรื่องของโทสะลงไปกับในเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับแบบนั้นเป็นต้นนี่ไงดาวอังคารเนี่ยมาจากภพเรือนปุตตะและมาจากภพเรือนวินาศเนี่ยไปโคจรอยู่ในเรือนคู่เนี่ยเราจะใช้อารมณ์บางทีเนี่ยท้าเลิกท้าหย่ากันเนาะอันนี้ไม่ได้ชี้พงให้กระลอกนะครับแต่อย่าทำนะอย่าท้าเลิกท้าหย่านะครับเพราะไม่งั้นจบจริงนะเพราะดาววินาศเนี่ยแปลว่าพังทลายไปอยู่ในเรือนคู่เนี่ยบางทีเรามีความรู้สึกโมโหมากก็อยากจบทุกอย่างไปซะหรือท้าเลิกไปแบบเนี้ยไม่ควรเลยเนาะเพราะว่าทั้งที่ตามจริงอ่ะคุณกับเขายังรักกันอยู่นะแต่บางทีอ่ะเขาก็อาจจะแบบพูดในบางสิ่งบางอย่างที่พูดไม่ไม่ถนอมน้ำใจกันกับคุณน่ะทำให้ทุกอย่างดูแย่ไปได้ดังนั้นก็ปิดรอยช่องโหว่ตรงนี้โดยการที่ โดยการที่เราอย่าพูดอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ